รู้จัก Girl Crush เกิร์ลกรุ๊ปสุดหวิว มีทั้งผู้เยาว์เป็นสมาชิกและสร้างประวัติศาสตร์ไอดอลเปิด OnlyFans แม้จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ประดับที่ไม่ได้โด่งดังอะไรนักและมาจากต้นสังกัดที่ไม่ค่อยใหญ่แต่ Girl Crush กลับสามารถสร้างกระแสได้เรื่อยๆโดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับความวับหวิวที่เจาะตลาด สิบแปด โดยเฉพาะ Girl Crush เป็นแดนซ์กรุ๊ปแนวเซ็กซี่และโด่งดังจาก fancam ที่มียอดวิวสูงถึง สิบ ล้านวิว ซึ่งในตอนแรกทางวงมีการระดมทุนผ่านทางเว็บไซต์ Mixta จนมีผู้สนใจร่วมระดมทุนเกินเป้าถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมากกว่า หกพันเก้าร้อย เหรียญจนกระทั่งมีโอกาสได้ออกผลงานเพลงในฐานะเกิร์ลกรุ๊ปเมื่อปี สองพันสิบเก้า กับซิงเกิลที่ชื่อว่า Memories อย่างไรก็ตามหลังจากนั้น Girl Crush ก็ยังทำงานในฐานะแดนซ์กรุ๊ปแนวเซ็กซี่ต่อไปโดยวงเปิดเผยว่าจะมีการออกซิงเกิลใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่นอกจากความเซ็กซี่แล้ว Girl Crush ก็มักจะสร้างประเด็นเป็นข่าวในหน้าสื่อเสมอทั้งการที่วงรับเด็กอายุแค่ สิบหก ปีมาเป็นสมาชิกในวงหรือหนึ่งในสมาชิกของวงที่ชื่อว่าโบมี่ได้ตัดสินใจที่จะเปิด OnlyFans ด้วยราคา Subscribe สิบห้า เหรียญหรือประมาณ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งจะมีทั้งภาพเซ็กซี่ลับเฉพาะและวิดีโอ fancam